สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหารถของเรามีกลิ่นอับชื้นนะครับ นี่ครับทำสิ่งนี้นะครับ เพียงแค่ขวดเดียวนะครับนำมาไว้ในรถของเรานะครับ รถของเรานะครับก็จะไม่มีกลิ่นอับอีกเลยนะครับ แล้วก็จะได้กลิ่นหอมแบบสดชื่นแบบธรรมชาติเลยนะครับ มาครับผมมีวิธีการทำอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยครับ วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้หาขวดน้ำขนาดพอเหมาะนะครับกำลังดีนะครับ แล้วก็มะกรูดนะครับจำนวน สามถึงสี่ ลูกนะครับ อันนี้ผมลูกใหญ่มากนะครับ ก็ใช้แค่สามลูกพอ แล้วก็ขวดน้ำนะครับ ก็จะใช้เหล็กแหลมลนไฟร้อนๆนะครับ มาเจาะรู อันนี้ผมก็มีหัวแร้งนะครับ ก็ใช้หัวแร้งก็ได้ เจาะลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เจาะรูขวดให้ทั่วแบบนี้เลย ส่วนมะกรูดนะครับ เราจะเอาแต่ผิวนะครับ เราจะไม่เอาน้ำนะครับ เราจะตัดเอาแต่ผิวมะกรูดแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าเราเอาน้ำมะกรูดไปด้วยนะครับ จะทำให้อ่าเน่าไวนะครับ อยู่ได้ไม่กี่วันนะครับ เขาก็จะเน่านะครับ แต่ถ้าเราเอาไปแต่ผิวแบบนี้ เขาจะอยู่ได้นานหลายวันนะครับ ถ้าเราเอาน้ำไปด้วย เจ็ดวันเขาก็เริ่มเน่าแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาแต่ผิวแบบนี้จะอยู่ได้นานถึง สิบห้า วันเลยนะครับ กลิ่นของเขานะครับ จะไม่เน่านะครับเสร็จเรียบร้อยครับ ผลมะกรูดนะครับ น้ำของเขานะครับ ก็อย่าไปทิ้งนะครับ นำไปใส่ตู้เย็นไว้ เอาไว้สระผมได้นะครับ นำพวกนี้ใส่ขวดไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับทำแค่นี้เราก็เอาไปไว้หน้ารถของเราได้แล้วนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็นำมาวางไว้ข้างประตูแบบนี้เลยครับ นี่พอดีนะครับทำแค่เพียงขวดเดียวนะครับ เราก็จะได้กลิ่นหอมระเหยของผิวมะกรูดนะครับ ช่วยกลิ่นเหม็นอับภายในรถของเราแล้วนะครับ อีกทั้งกลิ่นหอมของผิวมะกรูดนี่นะครับ จะช่วยให้เราหายใจสดชื่นนะครับ มีกลิ่นหอมแบบธรรมชาติภายในรถของเรานะครับทำง่ายๆนะครับ เพียงแค่ขวดเดียวนะครับ ภายในรถยนต์ของเรานะครับ ก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นอับอีกต่อไปนะครับ ก็ทดลองทำกันดูนะครับ ได้กลิ่นหอมระเหยแบบธรรมชาติแน่นอนนะครับ ไม่มีมลพิษใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ